สวัสดีครับ สำหรับการตัดต้น หนามไม่รู้ชื่อต้นอะไรครับดูครับ ในที่สุดก็ล้มมาตรงนี้นะครับ ที่แรกติดอยู่ตรงหลังคานี้ใช้คนทั้งหมด4คน ช่วยกันเอาลงมาครับ ช่วยกันดึง ลงมาครับ โดยที่ว่าเลื่อนกันมัดให้ไปอยู่ปลายมากที่สุด แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ตัดขึ้นมา ให้สูงขึ้นแค่ตรงนี้นะ ให้สูงขึ้นมาอีก แต่ว่าก็ไม่เชิงว่าขาดนะตัดเพื่อให้มีการแอ่นตัว ให้สามารถดึงลงมา ได้ง่ายขึ้นแต่จริงๆต้นนี้หนักมาก ถือว่าหนักกว่า ต้นมะขามเทศที่ตัดก่อนหน้านี้ไป ผมก็จะมาทอน เพื่อไปขายครับ เพื่อไปแลกน้ำมัน เอามาให้ไปแลก ไปขายเพื่อเอาเงินไปเติมน้ำมันครับไปแลกเป็นน้ำมันแทน นี่คือหนามนะครับ หนามของมัน นี่ ไม้เหนียวมาก เราต้องทิ้ง ให้มันแห้งบ้างเพื่อ ให้พวกยางอ่ะมัน แห้งตัว เราจะได้พอช่วยให้เราตัดได้ง่ายขึ้นบ้าง นะครับ ก็ใช้เครื่องเดิม Magnum G11 ก็ใช้เวลาตัดหลายวันนะครับ ตัดวันเดียวไม่ได้ทำคนเดียว นี่ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับต้นนี้ บันทึกไว้ เพื่อเป็นที่ระลึก ไว้ดู นะครับหามุมครับ ด้านดีกว่า นะ อะไรอ่ะ นะครับ นี่ก่อนเนาะ ดู ไม่ได้ตัดต่อนะครับเพราะว่าคอมพัง แล้วก็ memory โทรศัพท์ตัวนี้ก็เริ่มเต็มแล้ว มันก็เลยทำให้ คนที่ดูคลิปอาจจะ เบื่อ ปัญหาของต้นตัดต้นที่มีหนามก็คือ มันจะเหนียว เนื้อไม้จะเหนียวมาก ครับ ก็ต้องบากให้เป็น ปากฉลามก่อนนะ บากให้เป็นปากฉลาม เนี่ยหนามเยอะมากครับ เมื่อกี้ก็ นี่ฮะ มือที่ตัดมือมาโดนตรงหนามพอดี นะ ตรงนี้ครับ เราต้องตัดแบบว่า ลักษณะนี้ครับเฉียงอย่างนี้ แล้วก็เฉียงอย่างนี้ แล้วก็ ตัดลงนี้ เพื่อไม่ให้มันหนีบบาร์ ไม้พวกนี้ โอกาสหนีบบาร์สูง 80-90% แล้วใช้วิธีตัดนะครับอย่างหนึ่งก็คือ พอเราลงเนื้อไม้มาสุดตรงเนี้ย เราต้องตัดดันขึ้น ถ้ามีช่องว่างให้ทำนะครับ ถ้าไม่มีก็ ต้องทำปากฉลามให้ใหญ่ ให้ใหญ่พอที่จะ ไม่ให้มันหนีบบาร์เรา นี่ครับคือปัญหาของช่างมือใหม่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การที่ต้นไม้หนีบบาร์ในตำแหน่งหลายๆตำแหน่ง เมื่อกี้ต้นนี้ก็ตรงนี้ก็หนีบมากเลย มันไม่ใหญ่นะ แต่มันหนีบครับ เพราะว่าน้ำหนักตรงนู้นอ่ะตรงปลาย มันกด พอเราตัดปุ๊บน้ำหนักตรงปลายนะมันกดให้ตัวเนี้ย ทิ้งตัวลง ด้านล่าง แล้วทีนี้มันก็จะไปหนีบเข้ากับบาร์เรา เนี่ยบาร์เราตรงเนี้ยมันทิ้งตัวลงปุ๊บ แล้วมันก็จะบีบเข้ามา ซ้ายขวาบีบเข้าหากัน เนี่ยมันเป็นทฤษฎีของแรงโน้มถ่วง ซึ่งเราต้องเข้าใจในมันด้วย ไม่ใช่ว่าเล็กๆอย่างเงี้ยตัดได้ง่ายนะครับ ถ้าตำแหน่งที่ ตรงปลายมันทำให้ตัวเนี้ยต้องทิ้งน้ำหนักพอเราตัดปุ๊บน้ำหนักมันทิ้งตัวลงเนี่ย โอกาสที่มัน จะหนีบาร์สูงถึงจะเล็กก็ตาม ก็ตัดยากเหมือนกันครับ ก็เลยเนี่ยเป็นเกร็ดความรู้ให้กับมือใหม่ แล้วผมบันทึกไว้ให้เพื่อเป็น เก็บมาไว้ดูภายหลังได้ แล้วก็สอยขึ้นช่วยนะครับหรือถ้าไม่งั้นก็ทำปากฉลาม เนี่ยช่วยทำให้เราอะ โอกาสที่เราจะหนีการหนีบาร์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เราทิ้งให้มัน นี่ยังเปียกอยู่นะครับ ขนาด3 วันแล้วนะ เปียกอยู่นะ ซึ่งว่า น้ำไม้มันมีความชื้นจากยางของมัน มันเลยทำให้เนี่ยตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยคือช่วงที่มันโอกาสที่มันจะหนีบ บาร์เข้ามาตรงนี้มันหนีบอยู่เลยปุ๊บลงไป กดแรงโน้มถ่วง หนีบบาร์ มันมาจากทางนู้นครับ ทิ้งน้ำหนักลงมาข้างล่าง แต่เราใช้วิธีผมก็เลยบากเอาปากสามปากฉลามใช่ไหม แล้วก็กดลง แล้วก็สอยขึ้นอีกที ก็ช่วยได้ เหมือนกัน แต่ถ้าต้องการให้ลงสุดก็ต้องบากให้ใหญ่ ครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็จบ ต้นไม้ต้นนี้ไว้ที่ตรงนี้ผมก็จะทอนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสัก 2-3 วัน เพราะว่ากว่าจะเอาขึ้นรถได้ตัดทอนได้ วันละไม่ได้นานไม่ได้ตัดวันแค่วันละชั่วโมงแค่นั้นนะ3 วันก็3 ชั่วโมง ถนอมเครื่องด้วยถนอมเครื่องยนต์ ครับ แล้วก็ตั้งโซ่ ก็ไม่จำเป็นต้องตึงมากครับ เราแค่ เอาแค่ขันออก ขันน็อตออกที่ยึดออก แล้วสักครู่ เราก็ขันเข้าใหม่ มันก็จะตึงพอดี บางทีไม่ได้แทบจะไม่ได้ไปขันให้ตรงเลื่อนโซ่นะครับ ตัวนี้มีดก็ใช้ สลับ ตัด ช่วยเลื่อยยนต์บางที่ที่เลื่อยยนต์ทำไม่ได้ ครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะชมนะครับ กับ Magnum G11 บาร์ 11.5 สำหรับมือใหม่ครับ ยาวกว่านี้ก็ ต้องทำในสวนตัวเองนะครับ นี่ก็สวนตัวเองอยู่ ก็เลย แต่สำหรับมือใหม่ตอนนี้ผมก็ ใช้เท่านี้แหละครับ เพราะว่า งบมันเยอะ ไปขายไม้ก็ไม่ค่อยได้ราคา ไม่ค่อยคุ้ม ได้แค่เหมือน ตัดไปได้เหงื่อ ได้มา ออกกำลังกาย ได้มาออกกำลังกายในการตัดไม้ ดูหนามสิ เนี่ยครับหนาม ดูต้องเคลียร์ <laughs> 3 วันแน่นอน เพิ่งพักไป2 วัน เหนื่อยเหนื่อยมาก <sighs> แล้วก็เอาไม้ไปขายที่โรงถ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิป ไม้หนามหนีบบาไว้แค่นี้นะครับ รายงานโดย พ่อจรุนวิทย์มือใหม่แมกนัม G11 ครับ สวัสดีครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ ที่แวะเข้ามาชม สวัสดีครับ